ก่อนอื่นขอ กราบท่านเสีย ก่อน เป็นคำอวยพร ท่านเจ้าภาพสอนเริ่มซึมซาบในน้ำใจ อย่า เพิ่งเบื่อหน่ายเลยหนอ ขอขอบคุณ บริษัท คลีนเทค เดเวล็อปเมนต์ เป็นผู้จัดหา มา เห็น ขอนับถือเป็น แม่พ่อ กราบคุณพ่อสินคุณแม่ทองใบ คุณเทพพิทักษ์ ไกล พาน คุณกิตติพงศ์อีกคนครับท่าน เป็นผู้ ให้การติดต่อ ขอ ให้อายุ ยืนยาว เหมือนสายน้ำเจ้าพระยา ทำการขาย การค้า ให้ร่ำรวยเงินตราติดต่อ เจ้ามินทรา มีโชคเป็นลูกของโลกนารายณ์ มินทราเกิดมา เป็นชาย เหมือน ต้นไม้ แตกช่อ แต่เรื่องจริง เกิดจากพ่อมนรัก แม่ดวงแก้ว มีตาจำเนียน นำแนว จนเกิดแถว เกิดหนอ แต่ว่ามีพ่อ ยังท้อแท้ ไม่รู้ว่าแม่ เป็นใคร แม่ฉันอยู่ที่ไหนขอบคุณย่านะครับ ขอบคุณมากครับ
แบงค์รับรางวัลจากเจ้าภาพสักนิดนึงครับ
แม่ฉัน อยู่ที่ไหน
คุณ
ครับ
เครียบนะครับมอบรางวัลให้นะครับ
แม่เป็นใคร กันหนอ มีแต่แม่แม่แฟนลิเก ที่ทุ่มเท เข้าใจ แม่ชื่นชอบ มอบมาลัย ให้กับหลานชายรูปหล่อ มีแม่ดีๆมีพี่ งามๆคอยรักสอนราม ก็พอ
ถูกใจพี่น้องคำกรขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับ